มี เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหา
เพิ่นโทรมาจ้ะ เพิ่นอยู่ขอนแก่น เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ทงฝน
มันไปได้
บ้านทงฝนอุดร
ไปได้ไปได้เมียอยู่พุ่น
เพิ่นไปมีแฟนอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่า
มีแฟนอยู่พุ่น
เพิ่นก็สิรุ่นราวเขาเดี๋ยวก็พระอุทิศนี่ล่ะติหรือจังใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
บ่ฮู้จักแล้วเนาะ
<laughs>
มันสิเกิดก่อนอยู่ล่ะหลายปีอยู่
เพิ่นอันติดตามคลิปพระอุทิศแม่พิมพ์ตลอดเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นนั่นเข้ามานี่
สองงวดแล้วสองงวด
งวด
เจ็ดศูนย์กับสองสาม
เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันจ้ะ
เพิ่นเลยอยากแบ่งไป มันโทรมาหาแม่พิมพ์ตัวมื้อเช้าวังวังใดหั่นตัวเนาะ
โทรมาหาเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะ
ฟังอันแม่อ่อนนั่นเอาหัวหมูมาส่ง
แต่ว่าเพิ่นก็เว้านำอยู่แสดงความคิดเห็นอยู่ว่าอั่น ได้เลขนู่นนี่นั่นก็บ่ได้อิหยังเนาะแม่พิมพ์ก็กดถูกใจคือซื่อจั่งซี้นะบัดเพิ่นเลยโทรมาหาจ้ะเพิ่นขอเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาหาเนาะค่ะเนาะ อันนี้พอพอเล็กขอนแก่น
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่นี่พอเลข
จ้ะ
เลขเพิ่น นี่งวดที่แล้วนี่งวดก่อน เพิ่นได้ตัวนี้
เพิ่นฝันบ่จ้ะพ่ออุทิศ
เลขเพิ่นฝัน
ฝันได้เจ็ดศูนย์เต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดศูนย์ งวดเจ็ดศูนย์ดิ
ว่าที่ออกเจ็ดศูนย์
เออแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ฝันได้สองสาม
ค่ะ
มานี่เพิ่นอัน เพิ่นมาฝันอีก เพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปัน
จ้ะ
อันเลขเพิ่นฝันกับเพิ่นเลขเพิ่นคำนวณนั่นล่ะนี่เด้
งวดที่ว่าออกสองสามนี่เพิ่นก็ฝันจ้ะเพิ่นเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังอยู่ในโทรศัพท์แล้วค่ะ เพิ่นว่าอัน เมียเพิ่นแฟนเพิ่นเนาะ
อืม
คุณแม่เพิ่นฮ้องว่าเลขออกแล้วเท้าสองสามในฝันเพิ่นน่ะจ้า เลขออกแล้วสองสามเจ้าถือบ่เท้าว่าซั่น เพิ่นว่า
ถืออยู่ว่าติ
ถืออยู่เพิ่นว่า
ถือบ่หลาย
แต่ว่าอีกตัวหนึงออกหยังออกหกห้าเพิ่นว่า
ออกหาหก
ออกห้าหก
หาหก
ห้าหกบ่ถือว่าซั่นแต่ว่าสองสามถืออยู่ว่าซั่น เพิ่นฝันเด้อค่ะนี่ ฝันนี่เลขเลยออกสองสามอีหลีเพิ่นก็ซื้อสองสาม กับห้าหกนั่นล่ะ
อันนี้ เอฟ ซี โพธิเด้อนี่เด้อ เอฟ ซี เอฟซีมาจากขอนแก่น
พอเล็ก พอเล็กขอนแก่นจ้ะเพิ่นเลยโทรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะบ้านนี้งวดนี้หนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะ แล้วอันลงให้แน่พออยากแบ่งปันละว่านะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่เด้อเพิ่นว่า
ก็ ก็เลยถามว่าหลายตัวบ่ละพอโอ้ยบ่หลายบ่หลายเพิ่นว่า
เอากระดาษมาจดไว้เพิ่นว่านี่ล่ะก็เลยจดคุยกันทางโทรศัพท์แล้วค่ะแม่พิมพ์ก็บ่รู้จักเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นเบิ่งรายการตลอดเนาะเพราะที่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามเพิ่นว่าน่าติดตามเพิ่นว่า
ติดตามตลอดจ้ะ เพิ่นให้มาจั่งซี้เด้อค่ะอันสี่หนึ่ง ห้าสอง ห้าสามแล้วก็สี่หกจ้ะ ก็เลขที่เพิ่นคำนวณออกมาแม่นบ่พระอุทิศ
เลขเพิ่นคำนวณมาเนี่ย
คำนวณออกมานำแน่แต่ว่าเลขให้เน้นสี่หนึ่งเพิ่นฝันจ้ะ
นี่เลขเพิ่นฝัน
ฝันต่องวดเลยเด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้ะ ต่องวดเนาะแม่พิมพ์ก็จับมาลงโลดแล้วอยากให้อัน มีแนวทางแบ่งปันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า